สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนมันคืออะไรเอ่ยเพื่อนเพื่อนวันนี้ทำทอดมันกุ้งครับเพื่อนๆอันนี้มีเนื้อกุ้ง หมูบด มันหมูแข็งนะครับสับละเอียดแล้วก็มารวมกันนะครับเพื่อนๆสับเสร็จแล้วก็สับเสร็จแล้วก็ปรุงรสด้วย เกลือนะครับรสดีนิดนึงน้ำมันงานะครับเพื่อนๆแล้วก็มีไข่ไก่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแป้งข้าวโพดนะครับ มานวดมาคลึงให้เข้ากันนะครับเพื่อนๆมันก็จะออกมาหน้าตาอย่างนี้นะครับเพื่อนๆนวดแล้วก็ตีอย่างนี้นะเพื่อนๆตีเป็นก้อนใหญ่ๆอย่างนี้ตีให้มันเหนียวนะครับเพื่อนๆเสร็จแล้วเราก็จะปั้นอย่างนี้นะเพื่อนๆเป็นก้อนเหมือนลูกไข่ไก่ ปั๊บอย่างนี้นะครับเพื่อนๆแล้วเราก็มาคลุกกับเกล็ดขนมปังนะครับเพื่อนๆคลุกเสร็จแล้วเราก็จะแบนนะครับเพื่อนๆแบนแบบนี้นะครับแล้วเราก็ทำรูก็ได้หรือไม่ทำรูก็ได้มันจะเหมือนโดนัทนะครับเพื่อนๆและก็นำไปทอด ให้เหลืองนะครับเพื่อนๆสามารถทานได้เลย จิ้มกับน้ำจิ้มบ๊วยนะครับเพื่อนๆอร่อยนักแล